ต่อไปโอ้ยสวย สวยมาก
อุ้ย
หกกิโลครึ่งค่ะ
หกกิโลครึ่งเอาไปหนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเอาไปหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
อุ้ยหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ทุกคน
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เดินทางนะ
เออนั่นหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์อ่ะพี่เค
เตรียมแคป
เออ
พี่เคจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะพี่เคจ๋า
อุ้ย คุณเคครับคุณเค
แคปแล้วดันหนึ่งมาเลย
ชื่อนี้ฮะ อะไรนะครับ
เปล่า
อะไร
เคนหมวย
เออมันไม่ใส่
เหรอ
ล่วงเลยอะ อ้วนอ้วนล่วงป้าอาลีล่วง
อันนี้เหรอครับ ไหนครับอุ้ยคุณเค
ถึงกับล่วงกันเลยอะถึงกับถอนอะ
ฮะ
ถอนสมอกันหมด
เยอะ จริงเหรอพี่จิ๊บอะนะ
เขาเอฟทุเรียนไปกินเขาจะเป็นเบาหวาน
อ่ะมาอุ้ยสองลูกนี้งามขนาดเจ้า ไม่ใช่ระยองพี่จันทบุรี
หกกิโลแปด
หกโลแปดสองศูนย์ศูนย์สามครับ
สองศูนย์ศูนย์สามมาไปหนึ่งเก้าห้าศูนย์พอ
อุ้ยหนึ่งเก้าห้าศูนย์หรอ
ค่ะน้องฟอร์ดยังไม่กลับนะจ๊ะ
อ้าวแล้วเสียงที่พูดนี้เสียงใครอ่ะ
เขาถามว่าฟอร์ดกลับหรือยังคะ
ฟอร์ดพูดอยู่พี่ครับฟอร์ดฟอร์ดพูดอยู่อ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้า
พี่ฟ้าจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ฟ้า
พี่ฟ้าพี่ฟ้าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะ
พี่ฟ้าแคปแล้วดันหนึ่งนะคะ
อ่าเร็ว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 พี่ฟ้าเร็วเออเร็วทำเวลาหน่อยเร็วจะได้จัดลงจัดอะไรอีกเนี่ยพี่เออพี่ฟ้าเร็ว
แคปแล้วดันหนึ่งเลย
พี่ฟ้าอ้าวพี่ฟ้า จัดลงจัดอะไรอีกอ่ะเอ้า มาเร็ว
อะไรนะ
เนี่ยต้องจัดลงจัดอะไรอีกอ่ะมามามาเร็ว
หกกิโลสี่
หกกิโลสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเอาไปหนึ่งแปดห้าศูนย์
อุ้ย หนึ่งแปดห้าศูนย์
หนึ่งแปดห้าศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับมาเลย
อุ้ยพี่ดาว
หนึ่งแปดห้าศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยค่ะ
ฮะ
พี่ดาวจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ดาว
อุ้ย พี่ดาวพี่ดาว พี่ดาวเร็วๆเนี่ยหมดแล้วปุ๊บเราจะได้รีบจัดลงจัดเจ้าของลงด้วย อ่า
บา หลอน ขายของ
อะไรนะครับพี่หมิว
ขายของเถอะลูกค้าจะซื้อของ
เออ
จริง ลูกค้าจะซื้อของจะอะไร
เออ เอาเอาน้ำหนัก
เจ็ดกิโลสอง
เจ็ดกิโลสองเจ็ดกิโลสองสองหนึ่งหนึ่งห้าครับ
สองหนึ่งหนึ่งห้าเอาไปสองหนึ่งศูนย์ศูนย์
อุ้ยสองหนึ่งศูนย์ศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
โอ้โห
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
อย่างคุ้มน่ะ พี่อะไรครับ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
พี่อะไรนะครับพี่น้ำส้มพี่โอ้โห orange juice
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่น้ำส้มครับพี่น้ำส้มมา
พี่น้ำส้มจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะ
เออนั่น
พี่น้ำส้มแล้ว
อุ้ยคุณน้ำส้มเนาะสะออนเนาะ
ไป
ชื่อน่ารักมาก อ่าพี่น้ำส้มพี่น้ำส้มมายัง
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
แคปแล้วกดหนึ่งนะ
พี่น้ำส้มที่ชอบแมวโอเค พี่น้ำส้ม
อะไร
อ่าคุณน้ำส้มยังคุณน้ำส้มมายัง
เอาไปซื้อนมให้ลูก ซื้อขนม
คุณน้ำส้มมายังคุณน้ำส้ม อ้าวอันปันบอกว่ายัง
พี่น้ำส้มค่ะ
<laughs> อ่า
เอาไหมไม่เอาคนอื่น
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนพี่น้ำส้มหายครับ
ใครจะรับเชิญเลยค่ะรับแล้วใส่ชื่อเล่น
อ่ารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะคะรหัสนี้
อ่ามารหัสนี้รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
พี่อะไรนะครับ เอา
เอาให้พี่น้ำส้มไปครับ
อ่าโอเคพี่น้ำส้มรับไป
อ่ะไป
ให้พี่น้ำส้มนะคะทักเลย
พี่น้ำส้มแคปหรือยัง
แคปหรือยังอ่ะแคปแล้วก็ทักไปบ้านเขียวเลย
นี่อ่าโอเคฝาก
โอ้พี่น้ำส้มทักไปแล้วครับ
โอเคไป
เดี๋ยวพี่พลเอารหัสนี้ค่ะ
อ่ามามามา ป๊าดสองลูกนะแม่ สวยมาก
เอาเลยยิ้ม
จริงเหรอ
ของพี่เอง สาหร่ายล้วน
อ่ะ กิโลครับ
เจ็ดโล
เจ็ดกิโลใช่ไหมเจ็ดกิโลสองศูนย์ห้าเก้าครับ
ฮะ
สองศูนย์ห้าเก้า
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์
อุ้ย
พี่ตาครับ
my god
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่ตาจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ตา
อ่าคุณตา
พี่ดา ชื่อพี่ดาค่ะโทษ
เออพี่ดาพี่ดาเอนโดฟินอ่ามามามา
พี่ดาค่ะแคปค่ะ
พี่ดาแคปเลยพี่ดา พี่ดาเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ เอาคุณดา จังไดล่ะนี่
ไป
หูบอ เอาคุณดา คุณดาเร็ว คุณดา
พี่ดาจ๋าแคปแล้วกด
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่าอีสานครับ
ไป
เข้าสู่โหมดอีสาน
ฟังเขมรนะ
มันพอได้อยู่พี่อ่ะสองลูกสองลูกเด้อ
คนอยู่ตรงไหนคนอยู่ คนอยู่ตรงไหนหมาจะต้องอยู่ตรงนั้น
ได้ไหม ไม่ได้เหรออ่ะมามามา
หกกิโลครึ่ง
หกกิโล หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า
ฮะ อะไรอะไรนะ
อะไรอ่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ปอดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อีหลีบ่โอ
อืม้
ยคักเนาะ
รู้แสบหลาย อ่าพี่ฝนครับ
อ่ะพี่ฝนพี่ฝนอ่ะพี่ฝน
รับพิมพ์รับมาเลย
พี่ฝนเตรียมแคปเด้อ มันไม่ได้หรอมันไม่ได้
แคปแล้วด้านหนึ่งนะจ๊ะพี่ฝนจ๋า
อ่า พี่ฝนพี่ฝน
แคปแล้วดันหนึ่งมาเลย
พี่ฝนแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยเด้อ
เด้อฝากเด้อ
เออพี่ฝนครับ
มาแล้วครับ
เออมาแล้วมาแล้วอ่ะรหัสต่อไป
ขายของขายของ ตั้งใจ
<laughs> กิโลครับ
อีสานฝั่งไหนเนี่ย
หกกิโลเจ็ดค่ะ
หกกิโลเจ็ดอันหนึ่งเก้าเจ็ดห้านี
หนึ่งเก้าเจ็ด่ห้าไปหนึ่งเก้าห้าศูนย์
อ่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับผมหนึ่งเก้าห้าศูนย์
หนึ่งเก้าห้าศูนย์รับพิมพ์รับค่ะ
อ่าพี่ยุทธครับพี่ยุทธ พี่ยุทธแคปแล้วกดหนึ่งมาเด้อ
พี่ยุทธจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ยุทธ
เออ
เจ้าอีสานบ้านใด
อ่าอีสานบ้านบุรีรัมย์
ครับ ครับ
บอสใส่เกียร์ถอยหลังทันป่ะ
หืม
ใส่เกียร์ถอยหลังทันป่ะ
เดี๋ยวเอาไปคืนยายแล้ว เหนื่อย
อะไรนะครับ ใช่ครับใช่ผมพี่จอง จองเวร เอ้าเฝ้าเฝ้าดีเฝ้าเฝ้าดูเออ พูดไม่ได้อะ เฝ้าเฝ้า
ห้ากิโลแปดไอ้ห้ากิโลแปด
ห้าโลแปดหนึ่งเจ็ดสองสาม
หนึ่งเจ็ดสองสามมาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์
อ่าเอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่า
พี่สอนครับ
พี่สอนครับพี่สอนโอเค
เตรียมแคบ
พี่สวน
พี่สอนพี่สอน
พี่สวน
เอาพี่สอน อ่ะพี่สอนพี่สอน อ้าวเฝ้าเฝ้า กดหนึ่งเฝ้าเร็ว
ฟาวเดอร์พี่สอนเด้อ ฟาวเดอร์ไอสอนเด้อ
เอาพี่สอนเอออุ้ยแต่หักเนาะ
ตามอยู่ถูกที่เนาะ
อ่ะสองลูกเล็กๆนะครับ สองลูกน้อยๆ
น้อย
จักโหลครับ
สี่กิโลแปด
อ่ะสี่โลแปดสี่โลแปดหนึ่งสี่สี่สาม
หนึ่งสี่สี่สามมาไปหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
อ่า อ่ะหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องอุ้ยคุ้มหลายหลาย ป๊า
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์นะคะมาเลย
ด อุ้ยหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์อ่ะ
พี่ดาครับ
อ่าบองดาบองดา
พี่ดาเตรียมแคบ
บองดา
อืมคอมเมนต์ผสมแล้วทีเนี้ย
เป็นลูกผสม
<laughs> อ่ะพี่ด้าพี่ด้า บองดา
ก็บองบองดาคืออะไรพี่
พี่ดาพี่ดา อ้าว
ถ้าน้องอ่ะถ้าน้องเรียก
ปะโอน ปะโอนอ่ะพี่ดาเร็วเออ
โอน โอน
เออเอาอุ้ยอุ้ยลูกนี้ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่มาก
เจ็ดกิโลหนึ่ง
เจ็ดกิโลหนึ่งเจ็ดกิโลหนึ่งสองศูนย์แปดเจ็ดครับ
ฮะ
สองศูนย์แปดเจ็ด
สองศูนย์แปดเจ็ดเอาไปสองศูนย์ห้าศูนย์
อุ้ยสองศูนย์ห้าศูนย์เลยเหรอ
พี่ส้มครับ
คุ้มมาก
พี่ส้มจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่ส้มจ๋า
ดูดิ
แคปแล้วดันหนึ่งไปเลย
อุ้ยพี่น้ำส้ม
มาแล้วครับ พี่ส้มมาแล้วครับ
อันปันโดนผู้ชายของซ้ายของขวาเลย
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดกิโลสี่
เจ็ดกิโลสี่สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเอาไปสองหนึ่งศูนย์ศูนย์
อุ้ยสองหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่
พี่พรครับ
อุ้ยพอพี่พอเร็วมาก
พี่พรเจมแคปเลยค่ะ
อุ้ยวันนี้เน็ตเขาเร็วกันจังเลยเนาะตอนผมไลฟ์ทำไมคน เอฟ ช้าจังเลย หรือว่าเราแบบไม่เลิศ ใช่ไหมพี่เอลี่
เสื้อตัวนั้นเอาไปเผาได้เลยนะ
ฟอร์ไม่เลิศเหรอ
อืม
ขายต่อพี่เลย
เฮ้ย
ไม่เลิศ
ขายต่อเลยเหรอ
สามห้า
<laughs>
ให้ฟรีก็ได้
อุ้ย
หนึ่งลูกกลมๆค่ะ
อุ้ย หนึ่งลูกเหรอ
หนึ่งลูกกลมๆใหญ่ๆ สามกิโลหนึ่ง
สามกิโลหนึ่งเก้าหกเจ็ดครับ
เก้าหกเจ็ดเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์
นั่นเห็นไหมทวนเลย
เก้าศูนย์ศูนย์ค่ะเอาไปเลย
คุ้มมาก คุ้มมาก
พี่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 ตั๊กครับ
พี่ตั๊กเตรียมแคบค่ะ
อุ้ยคุณตาอีกแล้วคุณตามาอีกรหัสหนึ่งแล้วนะฮะคุณตาอ่าฮะ
ตัก
เอาคุณตั๊กเหรอคุณตั๊กโอเค
ทุกคนขอจอเข้าใจให้ด้วยนะ
ทุกคนขอจอขอใจให้ด้วยนะครับมามามาเร็ว
มาแล้วครับ
เอ้ย จริงขายเร็วมากพี่แพรรี่ขายดีมากสวยไม่พอแถมขายของเก่งด้วย อะไรนะครับ
หกกิโลพอดีค่ะ
หกกิโลพอดีเหรอหกกิโล
ขอแบบสามลูกใหญ่โอเคค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า
รหัสต่อไปนะคะสามลูกใหญ่นะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์พอ อ่ะใครรับพิมพ์รับมา
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่ออนครับ
พี่ออนจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งนะพี่ออน แคปแล้วกดหนึ่งมาได้เลย
พี่ออนแคปแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะครับ ตาทำไมเรียก
และไอ้หอกนั่นที่บอกว่าแปดลูกอะอยู่ไหน
เออหาย อ้าว
ดีนะไม่สั่งให้อะ
เออ
ใครได้เยอะๆนี่ต้องให้ทักเข้าไปเลย
อุ้ยสองลูกนี้น่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเขาขอเขาขอสามลูกแบบใหญ่เลย
สวยเด้ อ่าได้ได้ได้เอาไปสามลูกเลย
แป๊บหนึ่งนะคะขออีกลูกหนึ่ง
ทุกคนเตรียมเลยคุ้มมากจริงๆคอยดูแกลดอีกแน่นอน แกลดอีกแน่นอน อ่ะมามาอีกลูกหนึ่งนะทุกคนโอ้โห my god
โคตรใหญ่
my god อู้ อ่ะพี่เตรียมคิดเลขเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่งจับโอ้ยเดี๋ยวหล่นนะ
โอเค อ่า
สิบสองกิโลครึ่ง
โอ้โห
สิบสองโลครึ่ง
สามหกเก้าแปดครับ
สามหกเก้าแปดสามหกเก้าแปดเอาไปสามหกห้าศูนย์
โอ้นั่น
สามหกห้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
อุ้ ย
รับพิมพ์รับแล้วตามด้วยชื่อเล่นได้เลยจ้า
ใครเอาคะที่ขอสามลูกแบบใหญ่สุด
อืม คุ้มมากนะทุกคน
ใครปัด
ให้พี่ยุทธก่อนไหมพี่ยุทธเอาไหม
อ่ะพี่ยุทธเอาไหมพี่ยุทธเอาไหม
ไม่เดีย
พี่ไมเดีย
พี่ยุทธเอาไหม
นู่นปากกาอยู่นู่น โอ้รับมาหลายคนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอาเขาที่เขาขอเหรอ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ
ไมเดียไมเดียขึ้นอ่ะอ่ะ
เอาค่ะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมีคนนึงที่เขาจะเอา ไมเดียไมเดียข้างหลังอ่ะ
เหมือนเด็กน้อยเลย ขนมเด็กน้อย
แล้วมีคำว่าไมเดียอยู่ข้างหลังอ่ะ เห็นป่ะ
พี่ไมเดียเกียมแคปนะคะ
พี่ไมเดียเตรียมแคป
พี่ยุทธรอสักครู่นะจ๊ะ พี่ไมเดียแคปค่ะ
ไป ใคร อะไรวะเดี๋ยวดูดิ
อ๋อไม่ เอา
พี่แคปแล้วพิมพ์หนึ่งมาเลยนะจ๊ะ
พี่ไมเดียแคปแล้ว พิมพ์หนึ่งนะครับ มาแล้วครับเคค่ะ
เออน่ะเห็นไหมอ่ะ
โอเค ไป แล้วพี่อะไรนะอีกคนนึง
อะไรก็ยันไม่มังแล้วโต๊ะ
พี่ยศพี่ยศ
ชัยยุทธรู้จักไหมชัยยุทธอ่ะ อ่ะมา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 
อุ้ยโคตรทุเรียน
อู้จริงใหญ่มาก
โคตรทุเรียนเลยอ่ะ
นั่นแหละจริง ใหญ่มากดูดิ
ใหญ่อ่ะ เนี่ยสามลูกนี้นะโคตรพ่อโคตรแม่ทุเรียน
คืออู้ นั่นแหละ อุ้ยสวยมาก
สิบสามกิโลสาม
กี่กองหนูสาม
สิบสามกิโลสาม
สามกล่องใช่ไหมเพื่อน
อ่า บวกเก่าๆสามรอบ
สี่ศูนย์สองหนึ่งครับ
สี่ศูนย์สองหนึ่งเอาไปสามเก้าเก้าศูนย์
เอ้ย
สามเก้าเก้าศูนย์นะคะ
สามเก้าเก้าศูนย์รับพิมพ์รับมาเลยค่ะสามเก้าเก้าศูนย์
อุ้ย
หุย
พี่เต่าเหรอ
พี่เตา อุ้ยคุณเต่า
อ่ะพี่เต่าเอาไป
คุณเต่าคุ้มพี่คุ้มมากใหญ่มาก
พี่เต่าแคปแล้วกดหนึ่งจ้า
เดี๋ยวพี่ที่บอกว่าผมได้ไหมรหัสต่อไป
อ่ะ อ่าได้อ่าเตรียมเตรียมเตรียมพี่เต่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคะพี่เต่า พี่เต่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่เต่า ลูกโคตรสวยเลย
จริงสวยมากใหญ่มากด้วยอุ้ยทุเรียนล็อตนี้แบบดีเนาะ ดีมากอ่ะ สวยมาก
เดี๋ยวพี่ยุทธรหัสต่อไปนะจ๊ะ
อ่า อ่าพี่เต่าพี่เต่าแคปแล้วกดหนึ่งมาแล้ว พี่เต่ามายังคะพี่เต่า อ่าพี่เต่ามาแล้ว
แคปแล้วดันหนึ่งมาเลยพี่เต่าแล้ว
พี่เต่าเอาไหม
คนอื่นเขาจะได้ไปต่อ
พี่เต่าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่เต่า อ้าวพี่เต่าพี่เต่ายังอยู่ไหม
เต่าหายให้พี่ยุทธนะ
พี่เต่าอย่า เอฟ เล่นนะ ห้าม เอฟ เล่นเด็ดขาดเลย
สาม สอง หนึ่ง
อ่ะเปลี่ยนครับเปลี่ยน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 แล้ว
พี่ยุทธ
พี่ยศมาเลย
พี่ยุทธพี่ยุทธอ่ะพี่ยุทธพี่ยุทธเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่ยุทธนะครับพี่ยุทธผมพี่ยุทธผมขอแล้วพี่ยุทธคนไหน พี่ยุทธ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 
พี่ถามว่าผมได้ไหม
เหรอ
ที่ถามว่าผมได้ไหมอ่ะ
ยุทธยุทธสองห้าหนึ่งเก้า
พี่พี่ที่ได้อะเข้าบ้านหลังคาเขียวเลยแคปแล้วเข้าบ้านหลังคาเขียวเลยโอนปัจจัยในบ้านหลังนั้นได้เลยแล้วแจ้งที่อยู่ในการรับทุเรียนได้เลย
พี่ยุทธแคปค่ะพี่ยุทธเป็นของพี่ยุทธนะคะพี่ยุทธได้ค่ะ
อ่า พี่ยุทธแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่ยุทธอยู่ไหม
พี่ยุทธอยู่ไหมเอ่ย มามาแล้วมาแล้ว
พี่ยศมาเลย
คัน
เอาไอ้เต่าลงหลุมได้นะ
เนี่ย
ไอ้พวกที่เอฟแล้วเงียบเนี่ยไม่ต้องอยู่ในไลฟ์ค่ะ
พี่ยุทธยังอยู่ไหม พี่ยุทธน้อยใจออกไปแล้วมา
อ้าว คุณยุทธ
ใครจะเอาพิมพ์มาเลยค่ะเอาใหม่เอาใหม่ใครจะเอารหัสนี้พิมพ์มาเลยค่ะ
อ่าใครจะรับรหัสนี้พิมพ์มาเลย
สามเก้าเก้าศูนย์ใครจะเอารับมาเลยพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะสามลูกสวยๆเลย สามลูกนี้โคตรสวยเลยสามเก้าเก้าศูนย์ใครรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
อ่ามาใครรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาได้เลยค่ะยังไม่มีเจ้าของนะคะรหัสนี้สามลูก
มีไหมเอ่ย
ใครจะเอารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลย สามเก้าศูนย์ศูนย์นี่สามเก้าเก้าศูนย์
อ่ามาสามเก้าเก้าศูนย์เร็ว
สามเก้าเก้าศูนย์ใครมีงบจัดไปเลยสามลูกโคตรใหญ่
ทุกคนคุ้มมากเลยนะ ใช่อันนี้มันใหญ่มากเลย
สิบสามกิโลกว่านุ่น โคตรทุเรียน
แล้วบอกเลยว่าเปลือกบางมาก
ใครอยากได้สามลูกนี้รับพิมพ์รับมาได้เลยนะคะ
จริง อ่า
ถ้าไม่มีแม่ค้าจะไปรหัสอื่น
ตะเต่าทำพลาดเลยตะเต่า
เออ
มาเลยรับพิมพ์รับมาได้เลย ค่าส่งรวมเรียบร้อยแล้วนะคะบวกค่าเดินทางเรียบร้อยแล้วไม่มีค่าเดินทางแล้วค่ะราคานี้คือพร้อมเดินทางที่สามเก้าเก้าศูนย์พร้อมเดินทางเลย ใครรับพิมพ์รับมาเลยปลายทางไม่มีค่ะ รับพิมพ์รับมาได้เลยนะคะกับสามลูกนี้โคตรใหญ่ๆ
มาเลยมาเลยมีใครรับไหมอ่ะถ้าไม่มีเราจะเปลี่ยนเป็นสองลูกแล้วนะหนึ่งลูกนะพี่อะไรนะครับ
พี่อะไรอ่ะ พี่อะไรก็ไม่รู้อะ
ที่พันการ
พี่พันนก
พี่ใส่ชื่อมาหน่อยถ้าพี่จะเอานะพี่พันการใส่ชื่อให้หนูหน่อยเพื่อ
พนการ
อ่าพี่พันการนะพี่พันการเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
ความมั่นใจ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเลยพี่พันการขาใส่ชื่อให้หนูด้วย
พันการการนหนูกระ การกะเออ เออ พี่พันการ
ไม่เขาเอาหรือยัง
เขารับ
แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่พันการโอเคไหม สั่งให้ทางบ้านกินทุเรียนแพรรี่ตรงปกมากภูสวยเนื้อแน่นหวานอร่อยโอเคเลิศไปจบ
อุ้ยเห็นไหมล่ะนี่ พี่พันการน่ารักที่สุด อ้าว
ฝากดูแลลุงแย้มด้วยนะอยู่บ้านไร่ขิงอ่ะ
<laughs>
ฝากข้าวน้ำไปเยี่ยมแกด้วย
อ้าว ไม่รู้
สี่กิโลสี่
สี่กิโลสี่หนึ่งสามสามหนึ่งครับ
หนึ่งสามสามหนึ่งเอาไปหนึ่ง่สามศูนย์ศูนย์
ใช อ่าเอาไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ทั่วเลยทุกคนใครรับพิมพ์รับ
พี่มิตรครับ
เออนี่แบบนี้แหละตาเต่านะตาเต่า
หนึ่งสามสามศูนย์
จำไว้เลยตาเต่าเนี่ย